ต้องหัดให้กิน
เราไม่
เออต้องหัดให้กิน
ก่อนไม่ใช่นะเอาใช่มันชอบใช่
อ่าพึ่งพี่หนุ่มงง
อ่ะมีแล้วพึ่งก่อน
พึ่งไปก่อนเอาใส่ซอสพริกเยอะๆหน่อยเนอะพึ่งก่อน พี่หนึ่งบอกว่าอย่าให้เกิน5 โมงครึ่ง
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึง5 โมงครึ่งหรอก
โอเคแย่แล้วบอกว่าไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงหรอก5 โมงครึ่งถึง
อันนี้ลืม
ทำลืมนะ
แล้วบอกเดี๋ยวมาวัดกันแล้วกัน
หนูก็ไปกินน้อย
หนีหนีแล้วเหรอ
ยังสวยด้วยแต่ยันขนาดนี้
เอาทำไมล่ะ
จะรู้ซื้อไว้มือแซ่บ
อืมให้80ไปด้วย
ไม่ใช่เอาแก่จะมาแต่
ใส่พี่หนึ่งใส่ไก่นะใส่ไก่ใส่ไข่
เจ๊เป็นไงตัวร้อนไหมป่ะมันจะมีไอหน่อย
ได้ยังมีเสมหะอยู่นี่ไปหาหมอเลย
ๆไม่ไปหาหมอ
ก็วันนี้ต้นหมอวันนั้นนั่นแหละก็ให้ไปเช็คอีกทีนึงเพื่อความชัวร์อย่างนั้นเดี๋ยวไปโรงเรียนเดี๋ยวก็ติดมาอีกเออเสมหะยังมีอยู่เลย
ช่วงนี้ไอเนาะ
อืม
แล้วมันเจ็บคอไข้หวัดไงไข้หวัดมันไอ
ลุงเขาบอกไข่เจียวเหรอ
โอ้โห
ไม่ได้มานานเลย
โอ้โหมันไม่ได้ออกมาสิอยากจะออกมามันไม่ได้ออกมา
เพราะอะไรนะ
ธุรกิจที่บ้านมีรักตัว
อ๋อมาดูแลกันแล้วกัน
ธุรกิจรักตัว
มาดูแลกันแล้วกัน
ดูแล
จะออกมาก็ออกไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่อยากกินน้อยนาการออกมาหาน้อยนาแล้วก็เอาเสื้อมาเปลี่ยนร้านเยอะไม่ใช่เปลี่ยนหรือเปล่าหลายบ้านนานแล้ว
ป้าได้แกะกาเขาออกหรือยัง
ไม่แกะไม่แกะ
อ่ะไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้ายังไม่ได้แกะออกมาเปลี่ยนได้ป้า
เพราะว่าเรามามือดูว่ามันใหญ่
จ้ะ
ไม่ถึงไม่ถึง
เพราะว่าเขาบอกว่าแล้วว่าห้ามดึงถ้าดึงแล้วก็ไม่เปลี่ยนออกเปลี่ยนได้
ยังรอยอยู่เปลี่ยนได้เนาะ
เปลี่ยนมาตัวใหม่
เพราะว่ามันใหญ่ไปใหญ่ไปก็กินอะไรดีนะเฮียสวัสดีนะเฮียเด้อ อะไรดีแล้วป้ากินยัง แกอยากกินน้อยหนามาหามาได้อยู่ตรงนี้
แต่ว่าถ้ามีนะไปดูนะ
มีเอามาแล้วโลนึงแล้วก็ที่ยังบ่ายเขาบอกเอาไปหมดเลยไม่เป็นไรลูกสาวมาขายอ่ะ เออแล้วทีนี้บอกทำไมไม่เอาไปหมด ขนาดหนาทั้งวันเลยชอบกินนี่จะไปเอาอยู่ยังไม่รู้ไปเสีย
นี่เจ้าเดียวมาขายเจ้าเดียว
เจ้าอื่นไม่มีเดินดูแล้ว ไม่รู้จะเอาอีกแล้วอีกเกาหูเบาหวานแล้วเอาไปโลนึงแล้ว
มีกินอะไรดี
เอาอะไรดีเนี่ย
มีอะไรดี
ผมอยากกินไอ้กะเพราตับไอ้เฮียมีไหม
ตับไม่มีครับตับขายไม่ออก
ตับไก่อะนะ
ตับไก่มีโอเคตับไก่ตับไก่ไม่ให้ได้
ไอ้ตับหมูไม่เอาอยากกินตับไก่อะไรทำอะไรเนี่ยอยากกินมานานแล้วเนี่ยไม่ได้ทำตับหมูไม่กินไม่ชอบชอบกินตับไก่
เอาที่20 บาท
ทำมาเลย คิดว่าไม่มีตับไก่
เอาไปเลย
กินกันมาถุงหนึ่ง แกงบอลอร่อย
ฮะ
แกงบอลอร่อย
เออกินตามสั่งค่ะ
ไปกินบ้านให้ตาด้านกินด้วย
ไข่
ยา
เขาไม่เคยกินแกงถุงยากกว่านั้นเถอะไม่เออเขากินแกงถุงยาก
ยาหนักหนักเลย
ค่ะกินเหรอ ที่ตับ เขาเป็นคนกินยาแกงถุง โอ้ปลามันก็ไม่นานเลย ไม่มาไม่ถามอีก เราไม่มีธุระก็ไม่ออกมา ที่เอาไปลงแล้วไม่นานนะไม่จะไปเอาอีกตรงไหนเลย โอ้ถ้า2 โลก็เยอะไปเนาะเนี่ยเนาะ ไอ้เราจะมันเบาหวานนะที่ไอ้หมดก็หมดแล้วแหละเบาหวานนี่เรา กินมากก็ไม่ได้ไหนพวกผลไม้อะ ที่เราเขาเลือกให้โลนึง ไข่ ไข่ดาวไม่สุกใบนึงนะเนี่ย
ครับ
อยากกินมะพร้าวตับไก่นานแล้วเนี่ย ทำกินเองก็ไม่อร่อยเหมือนสั่งเขาหรอก คิดว่าจะเอา2 โลแล้วโอ้เบาหวานแล้วเนี่ย ขาตั้งกล้องนี่แพงไหมเนี่ย ประมาณเท่าไหร่
ไม่แพง 300 กว่าบาท
โอ้ไม่แพงเนาะ
400ครับ เอาไปให้เพื่อนก่อนเลยปักแล้วกันมาตักข้าวที่โต๊ะ
อยากกินกะเพราไก่ข้างในไก่ข้างในตับ
อืม รวมๆกันรวมพวกกันเข้ากันให้มาเลย
มันเหมือนกันนะชอบอยู่บ้านก็ชอบตั้งกล้อง ชอบไลฟ์สดไลฟ์ในส่วนของเราไม่ได้ไลฟ์ใคร เราไม่แกะกาที่จริงไม่เป็นไรเนาะป้าเนาะเขาให้เปลี่ยนอยู่เนาะเราไม่แกะกาเนี่ยการาคามันยังติดอยู่ไงเราแค่เอามาทีดูว่าเออมันใหญ่ มันใส่ไม่ได้ โหจะนาว
พูดได้เมื่อวันก่อนจะไปซื้อนมไม่มีตังค์ซื้อนมกินแม่ เมื่อวานไปกินสุกี้ก็บอกไม่มีตังค์ซื้อนมพูดให้เราใจคอไม่ดี เพราะว่าเขาไม่ได้มาหาเงินอะไรเขา ได้ค่าโซดาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เรื่องจริงนะ เออเหมือนว่าเขาไม่ได้หาเพิ่มไม่อย่างนั้นไง มะนาวไม่ได้ทำเองไม่ได้สมัยก่อนนะเนาะ
เดี๋ยวนี้เฮียเขานิยมกินซอยจุกันนะ เออเฮียไปเฮียชอบไหม
ไม่เคยชอบ
เนาะเห็นเขานิยมกินตลาดนัดเขาทำเป็นชุดชุดละ100เดี๋ยวนี้เขานิยมกิน
ก็แล้วแต่คนคนชอบก็มี
เออแล้วแต่คน แล้วแต่คนชอบเนาะ
คนไม่ชอบก็มี
แต่ว่าตลาดนั้นก็ขายได้อยู่มันทำเป็นชุดเลยคนละ100เรียกว่าซอยจุแต่เราไม่กินเนื้อเราก็กินไม่ได้ไง ของดิบยังว่าเลย
ยังอะไรน้ำมันอ้าวไม่ไปกับเขาเหรอหนูงอนไปแล้ว ไม่ไปกับอุ้ยง่ายแม่ หนูยังนึกว่าพี่เอกไปเปล่าวะพี่ไปหาอยู่ มันไม่มีใครดูหลานบอก โอ้โหไม่มีใครแล้วเพราะลูกเขาแล้ว โอเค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 มันคุยไม่ได้แล้วเพราะว่ามันไม่มีใครอยู่ ก็ยังบอกอยู่มันอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่า
อะไร ลงเลย
นี่ผัดกะเพราหมูสับนะทุกคน
สวยเลยอะไรแล้ว
กิโล พี่แกบอกไม่ได้ใส่ไข่มาให้เหรอ
ตัวไหน ไข่ เออ
ดูดีๆก่อน
เดี๋ยวให้ฝากจำรถไปบอกให้มากัน เราจะบอกอยู่ได้
กะเพราหมูสับข้าว
ไม่ได้
มาเข้าเลย
ข้าวแล้วข้าวแล้วหัว กิโลได้สี่ห้า
ยังบอกอยู่ว่า
มาเข้าเลย
ใครอยู่
พอพอข้าวไม่ต้องเยอะข้าวเยอะ
ก็จะมาขลานเราก็ฝากหัวไว้แป๊บมันก็ออกมาซื้อแม่ก็ต้อง
บอกว่าจะไปเอา ไปซื้อกะหรี่ปั๊บไว้ก่อน
แล้วพวกเราไปแล้ว
เดี๋ยวจะหมดกันเลยกะหรี่ปั๊บ
มันแต่งตัวยังจะไปโหกันหมากมา
ไปสั่งกะหรี่ปั๊บไว้ก่อน โอ้โหน่ากินจังเลยป้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษค่ะ
เนี่ย
อ่ะไอ้ใหญ่มาว่าเราไปแล้ว
ขอโทษขอโทษ
ฮะเอาไปแล้ว
เดี๋ยวหมดรอหมด กำลังรอเลยตามข้างตัวแล้วเนี่ย หลานหรอ ว่ามีเด็กเดียวเนี่ย
กะหรี่ปั๊บจะหมดแล้วมั้งเรามากินข้าว มีเจ้าเดียวที่อร่อย น่ากินจังเลย
เออว่าอะไรเนาะ
กะเพราตับไก่ ชอบมากเลยเดี๋ยวจะเอาใส่กล่องไปกินตอนกลางวัน เดี๋ยวกินก่อนตอนนี้
เดี๋ยวจะเปิดเจอขายที่
ชอบมากคือ
เดี๋ยว รอไข่ดาวก่อนเด้อ
ตับไก่
แล้วไข่ดาวแป๊บนึงแล้วกันนะ
โอ้ยังไงเดี๋ยวรอไข่ดาวก่อน ไม่เป็นไรกินรอเลย เดี๋ยวจะเอา
อันนี้ลงบนได้รวมพอรวมเยีย
เอาให้นะต้องรอก่อน
ไอ้คนสวยไอ้ต้นหอมมีแอมไหม
ต้นหอมเนาะ
มันแพงไหม
มันไม่สวยสิป้ามันเหี่ยวอะเนาะ
เหรอ อ๋อไม่
แพง
มันแพงเนาะ
ใช่จ้ะ
ถ้าไม่แพงเราก็กินได้เนาะ
อืม
มันแพงไม่ไหวอะ
ก็รู้ว่าผัว
ชอบกินต้นหอมไหม ต้นหอมกับ
ฮัลโหลจ้า จ๋า
ข่าวนี้ข่าวเปิด
ได้ค่ะ
อร่อยเหมือนเดิม
จ้า ได้จ้ะ
อยากจะออกมาไม่มีธุระไม่ออกมา
หมูทอดแล้วข้าว ข้าวกล่องก็จะได้ไปคน
อยากให้มันป่าชีสอ่ะ
ไข่ดาวไม่สุก
มันไม่ใช่อ่ะคือกี่คนก็ฆ่าหมดที่ดอกนี่มึงจะ
จ้ะ
เที่ยอะไร
โอเคขอบคุณมาก
เกลียดตรงนี้แหละไม่เกลียดอะไรหรอก เอามันรอไปปากหรอก
เอามาลงพอเลยก็ได้
มันไม่ได้โอบพี่แบบมันปาดให้ฉีก
คนเดียวเนาะไม่มีลูกไม่ต้องอยากเลี้ยงก็สั่งเนาะสบายสบาย
สบาย
สบายใจใช้แรง
ใช่จ้ะไม่ต้องมามึงกูกินด้วยอะไรเงี้ยโอ๊ยปวดหัวแต่ต้องกินให้เขาอีกอุ้ยไม่อร่อย
ไม่มีภาระอะไรเนี่ยสบาย
ใช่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 
หนูชอบแล้วก็สั่งกิน
ไปไหนก็ได้
ไปไหนก็ได้
ไปกินไปชิว
ชิวๆเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่าหามาปลูกเนาะ
บ้านเรามีแล้วนะโดนไปหลายคนแล้ว
เดี๋ยวนี้รับสั่งไวเยอะ รับสั่งไวเยอะ
เดี๋ยวเอาเยาดมพอเจ้า
เอาลงไปเลยแล้วก็ไอ้หนึ่งพกไปที่หลัง ลงพอลุงลงแล้วก็ไอ้ป้าพงก็ป้าพง
สองคนอ่ะเพราะมันรับสารภาพเองว่าเป็นชู้เขาก็เลยรื้อฟื้นว่าอีนั่นกันไหน
ไปได้เลยมีคนหนึ่งรอไป ลุงลงพระบงแล้วก็เด